สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม นั่นก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร เรามาเช็คเรามาวางแผนกันได้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าทิศทางหรือแนวโน้มยังเป็นไปในเส้นทางที่ดีอยู่ ยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีอยู่นะคะ แม้ว่าจะมีปัญหา แม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่คุณยังจัดการได้คุณเอาอยู่ เพราะชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะดาวพระพฤหัสนะคะ โคจรเดินหน้าในเรือนมรณะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้จบจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีปัญหากับเรื่องเก่าๆ แล้วตอนนี้การที่ดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้า คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าๆได้ แล้วคุณได้เริ่มสิ่งใหม่ คุณได้ปลดล็อก คุณได้รู้สึกเหมือนกับว่าได้จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกโล่งไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะ การที่ดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าในเรือนมรณะมันไม่ได้ส่งผลเสียเพียงอย่างเดียวนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ เกิดเรื่องราวดีๆได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณจะมีความเข้มแข็งต่ออุปสรรคต่อปัญหามากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของการงาน จะมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนได้พัฒนาได้ต่อยอด ได้เปลี่ยนวิธีการทำงาน ได้เปลี่ยนแนวคิด ได้เปลี่ยนทัศนคติค่ะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างที่สมัยบอกไปว่าคุณอาจจะทำโปรเจกต์เก่าๆจบลงไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นจังหวะที่จบจากสิ่งเก่าแล้วเริ่มสิ่งใหม่ ชาวสิงห์จะมีการนึกถึงความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ติดต่อได้ประสานงานกับ connection เก่าๆ กับญาติเก่ากับเพื่อนเก่านะคะ มีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับคนที่ทำงานเก่าหรือหัวหน้างานเก่าด้วย อาจจะเป็นลักษณะของการโทรไปขอคำปรึกษาหรือกลุ่มคนเก่าๆเหล่านั้นโทรมาคุยกับคุณ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือปรึกษาบางเรื่องบางราวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง เป็นจังหวะที่ ถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากใครก็มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีความแปรปรวนทางอารมณ์ด้วยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ย คือหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ เมื่อตอนเช้ายังทะเลาะกันกับคนนี้อยู่เลยตอนเที่ยงมาคุยกันแล้วปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออารมณ์แปรปรวนนะคะ ถ้าดีก็ดีเลย ถ้าร้ายก็เหวี่ยงวีนเลยประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ห่างไกลจากบุตรหรือลูกด้วยนะ ใครที่มีบุตรมีลูกเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ลูกหลานของคุณไปทำงานที่ไกล ไปเรียนที่ไกล หรือเป็นจังหวะที่ห่างเหินกันด้วยจิตใจก็ได้ มันเป็นไปได้เลย มันไม่ใช่แค่บุตรหรือลูก มันหมายถึงบริวารด้วย ใครที่เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชางานนะคะ ถ้ามีลูกน้อง มีบริวารเนี่ย ช่วงนี้บริวารอาจจะเอาใจออกห่างจากคุณ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำงานของเขาไม่ได้สนใจคุณมากมายสักเท่าไหร่ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่คุณไม่ค่อยได้สนใจพนักงานเท่าไหร่ คุณก็จัดการแต่เรื่องของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำหน้าที่ ประมาณนี้เหมือนใจออกห่างจากกันมากขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ อาจจะมีคนมาให้โอกาส อาจจะมีคนมาแนะนำเรื่องราวดีๆกับคุณ อาจจะเป็นจังหวะที่ชาวสิงห์หลายๆคนเนี่ยได้รับความเอ็นดู ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะมีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงจะคอย support ดีมาก การ support ตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะยื่นโอกาสให้คุณเพียงอย่างเดียวนะ แต่เขาคอยชี้แนะแนวทาง แต่เขาคอยช่วยเหลือคุณ เขาคอยให้กำลังใจ เขาคอยให้คำแนะนำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวสิงห์งานใดที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าตัวแทนตัวกลาง งานใดที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายการติดต่อ การเจรจาการประสานงานงานบริการอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความราบรื่นดีในช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์ก็ขอให้สู้ให้ลุยนะ ช่วงนี้การงานกำลังไปได้ดีนะ แต่ว่ามันอุปสรรคเยอะปัญหาเยอะต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ แต่ถามว่าคุณจัดการได้ไหมได้ เพราะตำแหน่งของดาวพระพฤหัสนั้นเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เดี๋ยวในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัส สองดาวนี้เขาเป็นดาวคู่มิตรก็เดี๋ยวจะเกื้อกูลกันอย่างแน่นอนนะจังหวะในครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ในราศีพิจิกอยู่นะคะแล้วก็เล็งไปยังดาวพระอังคารด้วยอาจจะส่งผลกระทบกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านจิตใจในช่วงนี้คุณหวั่นไหวง่ายร้องไห้ง่ายลองสังเกตตัวเองดีๆดูซีรีส์เรื่องนี้เราดู2รอบแล้วรอบแรกไม่เป็นไรรอบ2ทำไมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะคะคือใครมาพูดอะไรกระทบกระเทือนจิตใจเนี่ยคุณจะหวั่นไหวง่ายมากแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะไปพูดให้คนอื่นกระทบกระเทือนจิตใจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เข้าใกล้กับศาสนพิธีได้เข้าใกล้กับการสวดมนต์เข้าใกล้กับการพัฒนาจิตได้วัตถุมงคลได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ใกล้กับการ ทำบุญมากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ของที่พึงพอใจมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้ไปในสถานที่ที่จะลงใจเป็นจังหวะที่คุณจะหาเงินเก่งนะเป็นจังหวะที่คุณรู้ว่าโอเคช่องทางเนี้ยมันทำเงินไม่ได้แล้วช่องทางไหนที่สามารถที่จะมาทำเงินให้คุณคุณหาได้อะประมาณเนี้ยอันไหนที่มันติดขัดช่องทางการทำรายได้ของคุณช่องทางไหนที่มันติดขัดนะคะคุณก็จะพร้อมนะในการที่จะหาช่องทางใหม่ๆนะหาเงินจากแหล่งอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาค่ะไม่หยุดการเรียนรู้เป็นคนที่มีการวางแผนมีความเป็นผู้นำมีความอดทนนะแล้วก็เป็นคนที่กล้าด้วยนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะคุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินบางทีเงินมันยังไม่ได้มาแต่เรารู้แล้วว่าอ๋ออีก2สัปดาห์เราได้เงินอ๋อสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราได้เงินอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะแล้วก็ไม่พอเท่านั้นมีโอกาสใช้เงินก้อนด้วยใช้ไปกับการซื้อของที่มีมูลค่าซื้อของที่มีราคาหรือใช้จ่ายไปกับการต่อเติมการรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงการโปะหนี้การชำระหนี้ด้วยเช่นกันค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ระมัดระวังการผิดใจกับคนที่อายุเยอะกว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือหัวหน้างานก็ตามแต่นะคะก็ต้องพยายามระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาประคับประคองอารมณ์ด้วยนะเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะมันมีการผ่าตัดมันมีโอกาสที่จะต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือบางคนไม่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลแต่มันมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายต้องซื้อยามาทานนะเรื่องอุบัติเหตุขับรถขับราดูให้ดีค่ะดาวประจำตัวเล็งกันกับดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนเช็ครถเช็ครา ให้ดีเดินทางโดยเรือก็ดูด้วยว่ามีเสื้อชูชีพหรือเปล่านะคะก็ระมัดระวัง รถจะเสียเองหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการเฉี่ยวการชนอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในมุมที่ดีค่ะ แม้บางครั้งจะพูดจาไม่ค่อยจะเข้าใจกัน เหมือนคุยกันคนละภาษาแต่สุดท้ายแล้วกลับกลายมาเป็นเคลียร์กันได้ happy ending ได้นะนี่คือคนมีคู่ ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่เนี่ยอยากจะให้โฟกัสในเรื่องของการงาน อย่าเพิ่งรีบโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้งานมันเคลียร์มันชัดเจนก่อนแล้วหลังจากนั้นโฟกัสได้เรื่องความรักนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ